เอามาทางนี้เลยพี่ชายรูปหล่อสวัสดีครับโอ้ยชื่นใจ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เถอะพี่ชายบอกไว้เขาทำอะไรกันมานี่นะเราบอกบุญกันนะเราเอาแบงค์มาแต่งบุญกันนะครับติดพระป่าลอยฟ้าคนละ20 บาท สองคนก็40 บาทพอดี นะ ชื่นใจชื่นใจคนละ20 บาทนะพี่เนาะอธิษฐานให้ดีขอให้เรามีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะจะทำงานครั้งหนึ่งคราใดจะทำงานก่อสร้างก็ขอให้เป็นลูกพี่ลูกพี่เขาเนาะ เรามีบริษัทงานของเราเองเลย มันจะได้สบายเอามาทางนี้จ้า โอ้ย หลานสาวคนเก่งถือกระทงเดินตรงขึ้นไปข้างบนเลยเนาะลูก เราจะมีธูปเทียน ติดอยู่ที่กระทงเราไปจุดทางด้านบน เพราะทางด้านพนักงานเจ้าหน้าที่เขาก็จะมีเทียนจุดเอาไว้ให้เราได้จุดธูปจุดเทียนกันฉะนั้นมีโอกาสกันแล้วค่อยขอกราบเรียนเชิญท่านใดที่มีกระทงแล้ว เดินขึ้นสู่ด้านบนเอาติดคนละ20 บาทเนาะอุ้ยอธิษฐานให้ดีนะพี่นา ขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่